สวัสดีครับ วีดิทัศน์นี้เป็นวีดิทัศน์ของบทที่ 12 เรื่องเสียงนะครับ กับผมปรีดาพัชรมุนีปกรณ์ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ยังอยู่ในหัวข้อ 12.2 นะครับ การได้ยินเสียง โดยที่เราจะศึกษากันนะครับ ในหัวข้อที่ 4 ก็คือ มลพิษทางเสียงและการป้องกันนะครับ สำหรับหัวข้อนี้นะครับ ก็จะมี 1 จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือ อธิบายมลพิษทางเสียงที่มีต่อสุขภาพ และการป้องกัน จากนั้นนะครับเราก็จะมาเริ่ม บทเรียนนี้กันนะครับ โดยที่จะให้นักเรียนนะครับ ฟังเสียงต่อไปนี้นะครับ และให้นักเรียนลองทายว่าเป็นเสียงของอะไรนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ จะลองถามนักเรียนนะครับว่านักเรียนรู้สึกอย่างไรนะครับ กับเสียงที่ได้ยินนี้นะครับ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะครับ ลองไปฟังเสียงตัวอย่างนี้เลยนะครับ นักเรียนตอบถูกไหมครับว่าเป็นเสียงของอะไร คำตอบนะครับก็คือเสียงของการขุดเจาะถนนนั่นเองนะครับ และนักเรียนรู้สึกอย่างไรครับกับเสียงนี้ แน่นอนนะครับว่าเรารู้สึกรำคาญและก็อึดอัดนะครับ ซึ่งสิ่งที่ให้นักเรียนนะครับ สังเกตนะครับจากภาพนี้นะครับ ซึ่งเป็นภาพที่ได้จากการบันทึกนะครับ ขณะที่มีการขุดเจาะถนนนะครับ นักเรียนจะสังเกตนะครับว่าระดับเสียงนะครับที่ปรากฏนะครับ อยู่บนเครื่องวัดระดับเสียงนะครับ มีค่าของระดับเสียงสูงถึง 91.6 เดซิเบลเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเสียงที่มีระดับเสียงสูงขนาดนี้นะครับ ก็จะทำให้เรานะครับเกิดความรู้สึกอึดอัด แล้วก็เกิดความรำคาญนั่นเองครับ และนอกจากเสียงของการขุดเจาะถนนนะครับ ยังมีเสียงอื่นอีกนะครับ ที่มีระดับเสียงสูงมากครับ ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ ตัวอย่างเสียงแรกนะครับ เป็นเสียงของเครื่องบินในระยะใกล้นะครับ นักเรียนจะสังเกตนะครับจาก ตัวเลขของระดับเสียงนะครับ บนเครื่องวัดระดับเสียงนะครับ เมื่อเครื่องบินนะครับ เคลื่อนที่เข้ามาใกล้นะครับ อยู่ในระยะ 25 เมตรนะครับ จะพบว่าระดับเสียงที่ปรากฏบนเครื่องวัดระดับเสียงนะครับ มีค่าสูงถึง 106 เดซิเบล สำหรับตัวอย่างเสียงถัดไปนะครับ ตัวอย่างที่2นี้นะครับ เป็นตัวอย่างของเสียงยานพาหนะบนท้องถนนนะครับ ในช่วงเวลากลางวัน นักเรียนจะสังเกตนะครับ ตัวเลขที่ปรากฏลงบนเครื่องวัดระดับเสียงนะครับ จะมีค่าของระดับเสียงสูงกว่า 70 เดซิเบลนะครับ และนอกจากเสียงที่นักเรียนได้ยินไปแล้วนะครับ ยังมีเสียงอื่นอีกนะครับ ที่ทำให้เกิดความรำคาญนะครับ ในตัวอย่างเสียงต่อไปนี้นะครับ ตัวอย่างเสียงนี้นะครับ เป็นเสียงของเครื่องปรับอากาศที่ชำรุดนะครับ นักเรียนจะสังเกตว่าเสียงนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเสียงดังนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ยินเสียงนี้นะครับ อยู่ในระยะเวลาที่ต่อเนื่องกันเป็นเวลานานๆนะครับ จะทำให้เราเกิดความรำคาญได้ ดังนั้นครับ จากตัวอย่างเสียงที่นักเรียนได้ยินมาทั้งหมดนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ เรียกว่ามลพิษทางเสียงนะครับ ซึ่งเราสามารถแยก มลพิษทางเสียงนะครับ ออกเป็น2ลักษณะได้นะครับ ลักษณะแรกก็คือเสียงที่มีระดับเสียงสูงนะครับ หรือว่าเสียงดังนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดเราอยู่ในสภาวะแวดล้อมแบบนั้นนะครับ จะส่งผลต่อร่างกายนะครับทำให้ เกิดผลต่อสุขภาพกายนะครับ ก็คืออาจทำให้เกิดประสาทหูของผู้ฟังเสื่อมนะครับ หรือว่าเกิดอาการปวดศีรษะ สำหรับลักษณะที่2นะครับ ก็คือเสียงที่ก่อให้เกิดความรำคาญนะครับ ซึ่งเสียงแบบนี้นะครับ ก็จะส่งผลต่อสุขภาพจิตใจนะครับ อย่างเช่นทำให้เกิดอารมณ์หงุดหงิด ต่อไปนะครับ เป็นคำถามชวนคิดนะครับ ซึ่งคำถามมีอยู่ว่า เสียงที่มีความถี่สูงจัดเป็นมลพิษทางเสียงหรือไม่ เพราะเหตุใด จะให้นักเรียนลองใช้เวลาในการหาคำตอบของคำถามข้อนี้สักครู่นะครับ สำหรับแนวคำตอบของคำถามชวนคิดข้อนี้นะครับ ก็คือเป็น เพราะเสียงที่มีความถี่สูงที่หูได้ยินเป็นเวลานานๆนะครับ จะก่อให้เกิดความรำคาญ และนอกจากนี้นะครับ เสียงความถี่สูงยังมีพลังงานสูงอีกด้วยนะครับ จึงส่งผลต่อเนื้อเยื่อของอวัยวะที่ได้รับพลังงานเสียงนั้นนะครับทำให้เกิดความเสียหายได้ แต่ทั้งนี้นะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับระดับเสียงและก็ระยะเวลาที่ได้ยินเสียงนั้นด้วยนะครับ และเนื่องจากว่านะครับ มลพิษทางเสียงเนี่ยนะครับ เป็นปัญหาที่สำคัญนะครับ ดังนั้นทางองค์การอนามัยโลกนะครับ จึงได้มีข้อเสนอแนะนะครับ เกี่ยวกับระดับเสียงนะครับที่เหมาะสมนะครับสำหรับในเขตที่ชุมชนนะครับ แล้วก็ในสถานประกอบการนะครับ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ สำหรับในที่ชุมชนนะครับ ระดับเสียงรบกวนนะครับ ไม่ควรมีค่าเกิน 70 เดซิเบล สำหรับสถานประกอบการนะครับ ถ้าสถานประกอบการนั้นนะครับ มีระดับเสียงรบกวนนะครับ ไม่เกิน 85 เดซิเบลนะครับ และระยะเวลาในการทำงานนะครับของลูกจ้างที่อยู่ในสถานที่ดังกล่าวนะครับทำงานไม่เกิน 8 ชั่วโมงต่อวันนะครับ จะปรากฏว่านะครับ ยังไม่มีผลเป็นอันตรายต่อหูนะครับ แต่ถ้าในสถานประกอบการนั้นนะครับ มีค่าระดับเสียงรบกวนนะครับ อยู่ในช่วงตั้งแต่ 85 ถึง 90 เดซิเบลนะครับ และระยะการทำงานของลูกจ้างนะครับ ซึ่งได้ยินเสียงรบกวนดังกล่าวนะครับ อย่างต่อเนื่อง เป็นเวลาเกิน 8 ชั่วโมงต่อวันนะครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือจะเป็นอันตรายต่อหู และถ้าระดับเสียงรบกวนนะครับ เกิน 90 เดซิเบลนะครับ และระยะเวลาการทำงานนะครับ เกิน 8 ชั่วโมงต่อวัน ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับร่างกายนะครับ ก็คือจะมีการสูญเสียการได้ยินชั่วคราว สำหรับในประเทศไทยนะครับ ก็ได้มีประกาศของทางกระทรวงมหาดไทยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในสถานที่ทำงาน เกี่ยวกับภาวะแวดล้อมนะครับ ซึ่งได้มีการกำหนดเวลาการทำงานนะครับ กับระดับเสียงรบกวนที่ลูกจ้างได้ยินนะครับ โดยรายละเอียดมีเป็นดังนี้นะครับ ก็คือ ถ้าระดับเสียงรบกวนที่ลูกจ้างได้ยินติดต่อกันนะครับ มีค่าไม่เกิน 80 เดซิเบลนะครับ ระยะเวลาที่ลูกจ้างถูกอนุญาตให้ทำงานนะครับ จะมีช่วงระยะเวลาที่ประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ ต่อวัน แต่ถ้าระดับเสียงรบกวนนะครับ มีค่าไม่เกิน 90 เดซิเบลนะครับ จะอนุญาตให้ลูกจ้างนะครับทำงานในสถานที่นั้นนะครับ อยู่ในช่วง 7-8 ชั่วโมงต่อวัน ส่วนถ้าระดับเสียงรบกวนนะครับ มีค่าไม่เกิน 90 เดซิเบลนะครับ จะอนุญาตให้ลูกจ้างนะครับทำงานในสถานที่นั้นนะครับ ไม่เกิน 7 ชั่วโมงต่อวัน สำหรับสถานประกอบการใดก็ตามนะครับ ที่มีระดับเสียงเกินกว่า 140 เดซิเบลนะครับ จะไม่อนุญาตให้ลูกจ้างนะครับทำงานในสถานที่ดังกล่าวนะครับ สำหรับคำถามชวนคิดข้อถัดไปนะครับ มีอยู่ว่า ถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ได้รับคลื่นใต้เสียงเป็นระยะเวลานาน จะส่งผลต่อสุขภาพหรือไม่ อย่างไร จะให้นักเรียนใช้เวลาในการหาคำตอบของคำถามข้อนี้สักครู่นะครับ สำหรับแนวคำตอบนะครับก็คือ จะส่งผลต่อสุขภาพได้นะครับ โดยที่คลื่นใต้เสียงเป็นคลื่นที่มีความถี่น้อยกว่า 20 เฮิรตซ์ และแหล่งกำเนิดของคลื่นใต้เสียงก็คือ ยานพาหนะหรือว่าเครื่องจักรขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการสั่นที่เราไม่รู้สึก และคิดว่าไม่มีอันตรายนะครับ แต่ในระยะยาวนะครับอาจมีการก่อให้เกิดโรคต่างๆได้นะครับ โดยเช่นการศึกษานะครับกับคนที่มีอาชีพขับรถบรรทุกและรถประจำทางนะครับ จะพบว่าการสั่นของรถนะครับ ซึ่งการสั่นเนี่ยเกิดขึ้นนะครับทำให้เกิดคลื่นใต้เสียงนะครับ จะมีส่วนทำให้เกิดผลกระทบต่อระบบหายใจนะครับ ระบบหมุนเวียนโลหิต ช่องท้อง กล้ามเนื้อและกระดูกสันหลังนะครับ ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ ดังนั้นนักเรียนคิดว่าเราจะมีวิธีในการลดมลพิษทางเสียงได้อย่างไรบ้างครับ ซึ่งการที่เราจะทราบวิธีลดมลพิษทางเสียงนะครับเราก็ต้องทราบเกี่ยวกับองค์ประกอบที่จะทำให้เราได้ยินเสียงกันก่อนนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 3 องค์ประกอบด้วยกัน องค์ประกอบแรกนะครับก็คือแหล่งกำเนิดเสียง องค์ประกอบที่2นะครับก็คือทางผ่านของเสียง องค์ประกอบที่3นะครับก็คือผู้รับฟังเสียงนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะจัดการกับองค์ประกอบเหล่านี้ได้นะครับ จึงจะสามารถที่จะทำให้เราลดมลพิษทางเสียงได้นะครับ ดังนั้นนะครับ วิธีการลดมลพิษทางเสียงนะครับ จะมีทั้งหมด 3 วิธีนะครับ สอดคล้องกับองค์ประกอบของการได้ยินเสียงนะครับ ดังนั้นวิธีการลดมลพิษทางเสียงวิธีที่ 1 ก็คือ การควบคุมที่แหล่งกำเนิดเสียงนะครับ อย่างเช่นนะครับ อาจจะเป็นการที่เราใช้วัสดุดูดซับเสียงนะครับ เพื่อที่จะป้องกันการเกิดเสียงนะครับ จากแหล่งกำเนิดเสียง 2นะครับ อาจจะเป็นการใช้น้ำมันหล่อลื่นนะครับ กับชิ้นส่วนเครื่องจักรนะครับ ที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียง สำหรับวิธีที่2นะครับก็คือการควบคุมทางผ่านของเสียงนะครับ อาทิเช่น การเพิ่มระยะทางนะครับ ระหว่างแหล่งกำเนิดเสียงกับผู้รับฟังนะครับ ให้มากขึ้นนะครับ หรือนะครับ การใช้นะครับ ผนังกั้นเสียงหรือว่าดูดซับเสียงนะครับ ระหว่างแหล่งกำเนิดเสียงแล้วก็ผู้รับฟังเสียงนะครับ สำหรับวิธีที่3นะครับก็คือการควบคุมที่ผู้รับฟังเสียง นะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็อาจจะทำได้โดยการกำหนดเวลามาตรฐานในการทำงานนะครับ หรือนะครับใช้ที่อุดหูหรือเครื่องครอบหูนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายต่อหู ต่อไปนะครับจะให้นักเรียนสรุปสาระสำคัญที่ได้จากวีดิทัศน์นี้นะครับ สาระสำคัญข้อที่1นะครับมีอยู่ว่า เสียงที่มีระดับเสียงสูงและเสียงที่ก่อให้เกิดความรำคาญแก่ผู้ฟังนะครับถือว่าเป็นมลพิษทางเสียงซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตได้ การลดมลพิษทางเสียงนะครับทำได้3วิธีก็คือ 1. การควบคุมที่แหล่งกำเนิดเสียง 2. การควบคุมทางผ่านของเสียง และ 3. การควบคุมที่ผู้รับฟังเสียง คำถามตรวจสอบความเข้าใจนะครับมีอยู่ว่า รถที่วิ่งบนทางด่วนสายหนึ่งทำให้เกิดเสียงรบกวนที่มีระดับเสียงเฉลี่ย 80 เดซิเบล ที่ระยะห่างจากถนน 20 เมตรนะครับ ถ้าท่านมีบ้านในบริเวณดังกล่าวนะครับจะมีวิธีการอย่างไรนะครับจึงจะทำให้ได้ยินเสียงนี้นะครับโดยมีระดับเสียงที่ลดลงนะครับ จะให้นักเรียนใช้เวลาในการหาคำตอบของคำถามข้อนี้สักครู่นะครับ แนวคำตอบนะครับวิธีการที่ทำให้ระดับเสียงลดลงนะครับเช่น 1. นะครับสร้างกำแพงที่ทำด้วยวัสดุดูดกลืนเสียง 2. ปลูกกำแพงแนวต้นไม้นะครับหรือว่าพุ่มไม้เพื่อกั้นเสียง 3. ใช้ที่ครอบหูหรือใช้สำลีอุดหู ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเนื้อหาของหัวข้อ 12.2.4 นะครับ ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ